ตอนนี้กำลังหาบ่อนนั่งแล้วตอนนี้กำลังหาบ่อนนั่ง เต็มหาดเต็มหาดบางแสนแล้วนะ ที่นั่งคือสิแพงขนาดนั้น ปกติวันธรรมดาโต๊ะละห้าสิบบาท ไปเลาะเลาะเมื่อ นี่ เออคนปิด หืม
สอน
โต๊ะละ โต๊ะละห้าสิบบาท เดี๋ยวหาหาครับ อืม
สิกินหยัง
มันเต็มหมดที่เนี่ยก็เต็มหมด พวกนี้มันมันสิอยู่ทางหน้า ทางหน้าที่ว่างครับเดี๋ยว กูไปนั่งใกล้ไฟสว่าง ได้น้ำน้ำทะเลมันลงเลย อ๋อเนี่ยเนี่ยบรรยากาศคักแท้ สุดยอดเลย ทางในไกลสุดนะไกลไฟสุด เวลามันอันนั้นจังได้สวย อ้าวคนเป็นยังไง นั่งพี่ก็ยังได้เนาะ ฮะ แต่มันมันมืดมันมืดรูปออกมาออกมาสวย ดูมีโต๊ะวาง เช็ดหาหมู่แล้วเขานั่งอยู่ใช่
จักจั่งใดโทรศัพท์ข้อยมันลิ้นบ่ได้
เน็ตบ่มี ไปเติมเน็ตกันวะ ป้าป้าเมื่อปะเมื่อปะ
ไปเมือ หาซื้อหยังมา
พี่พี่รถจอด
กินลูกชิ้นไป
อืมมันถือคน <laughs> ลูกซีนไปซื้ออยู่นานั่นก็ได้นาเซเว่น
เซเว่นได้อีกละ
เซเว่นเขาขางเขาหรือว่าเขาปิด
เขาปิดแล้ว
เออ
โอ้ยยายสตอ ผักบุ้งน่ากินเนาะ ฮ้วย
กินปลาแดกก็บ่ได้คลำ กุ้งนี่คือสิแพง ปลาหมึกใหญ่คือสิแพงเนาะ มีสาวขาย รถเขาจอดอยู่ ไปกลับ
บ่ได้กินหยังซ้ำ
โอ้นขายพอถือ อยู่พี่แพง อืม เอ๊ะน่ากินเยอะแล้วนะ รอคิวยาวเหยียด
เอาอะไรดีคะ
หมึกย่างหมึกย่าง อันนี้ยังไงครับ
อันนี้มายี่สิบบาทค่ะ อันนี้หกสิบค่ะ
อันนี้หกสิบ
ใช่ค่ะ
นี่ยี่สิบ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ยี่สิบ
อันนี้เท่าไหร่เนาะ อันนี้ร้อยเดียวร้อยยี่
เออครับ